หมูสามชั้นหมักพริกแกงทอด คือแบบเวลายืนอ่ะทำไมต้องยืนแบบ
ไอ้ก็ยืนอยู่แล้วอยู่ที่ปกติคือทำไมอยู่ต้องมา
ก็ถ้าสมมติว่ามันเป็นรายการที่มีสองคนน่ะก็ลองให้พื้นที่กับอีกคนนึงอยู่ไหมไม่ใช่ยืนอย่างนี้ไข่ใหญ่มากเลยเหรอต้องยืนแหกขนาดนี้
อืม
คือยืนอย่างนี้ตลอดเวลาคนก็ยืนแค่นี้ก็พอแล้วใช้พื้นที่อะไรนักหนาดูนะเวลาหั่นเนี่ยเธอสไลด์ลงไปเลยทีเดียวจบ
ทำไมมันมีผลอะไรมันขาดเหมือนกันไหมกับการ
มันก็ทำให้แบบไม่สไลด์เหมือนเวลาเธอกินโอมากาเสะแล้วปลาจิ๊จ๊ะจ๊ะมันก็ไม่คมมันไม่ขาด
มันไม่เหมือนกันอันเนี้ยที่มันไม่ขาดแต่เพราะมีดมันไม่คม
ก็ใช่ไงก็ถ้าเธอหั่นแบบฉันนะมันก็จะขาดง่ายขึ้นเธอจะไม่จึกจักจึกจักเธอจะอย่างนี้
อ่ะ
ทีเดียวไม่ใช่ ไม่ขาดสักทีไม่ขาดสักที
แล้วมันมีผลต่อความอร่อยอะไรไหม
มีผลกับอารมณ์กูเนี่ย
มันไม่เกี่ยว
เอมิกาเข้าครัว วันนี้เมนูของเราเป็นแบบของกินจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บกับแก้ม
แก้มเหล้ากับแก้มนี้เขาต้องกินเผ็ดๆหรอเขาไม่ได้กินแบบทอดๆหรอ
ทอดทอดเผ็ดเผ็ดกรุบกรอบจบนุ่มง
เมนูนี้คือ
หมูสามชั้นหมักพริกแกงทอด
เครื่องปรุงเนี่ยมีแค่นี้เองเหรอ
มีแค่นี้ง่ายมากคือเราอยากจะได้อะไรที่มันแบบเฮ้ยหลายคนเขาบอกว่าเฮ้ยพี่มี่อยากได้อะไรที่มันเป็นแบบ
ง่ายๆถ้าง่ายนะ
ง่ายๆกินกับแก้มเพราะว่า
สั่งง่ายสุด
มันไม่อร่อยเท่า
อ๋อทำเองอร่อยเท่า
ของทอดพวกนี้ถ้าแบบ
มีอะไรบ้างอันนี้มีอะไรบ้างเครื่องปรุง
วันนี้นะคะก็จะมีหมูสามชั้นเครื่องปรุงก็จะมีพริกแกงที่สำเร็จแล้วเรียบร้อยเราก็ไปดูว่าเราชอบยี่ห้อแบบไหนแต่ละยี่ห้อก็อาจจะมีความเค็มความหวานไม่เหมือนกันอาจจะต้องชิมก่อนนิดนึงเราจะได้รู้ว่าเวลาเราปรุงอะไรอ่ะ
อืม อืม ถามเพิ่มได้ไหม
ใช่
เมื่อคืนทำไมไม่กลับบ้าน
แล้วก็อันนี้ก็คือซอสฝาเขียว
เมื่อคืนทำไมไม่กลับบ้านเพราะอะไร
เพราะว่าบ้านไกลมากผัวเสือกจะซื้อบ้านอยู่ปทุมธานี
เออ เวลาแบบไปคุยกับเพื่อนนี่จะคุยเรื่องอะไร
คุยเรื่องแบบการเมืองว่าจะทำยังไงให้ประเทศชาติมันแบบพัฒนายังไง
ทำไมการเมืองมันมีอะไร
มีการหารือกันหรือแบบเอ้ยเขามีลูกใช่ไหมแบบปรึกษาว่าจะเลี้ยงลูกออกมาให้มันเป็นเยาวชนที่ดีทำยังไงเนี่ย
อืม อืม
เวลาเรากินเหล้ามันมีประโยชน์อันนี้คือเป็นหมูสามชั้นที่อีฉันซื้อมาตอนที่เขาหั่นเรียบร้อยแล้วแต่ว่าพอเอามามันก็ชิ้นใหญ่อยู่ดีเราก็อยากจะได้แบบเล็กๆพอดีคำเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคุณซีเขาไม่กิน
อืม ถูก
เดี๋ยวเราจะหมักเอาหมูพวกนี้ใส่ในนี้แล้วเดี๋ยวจะให้หมัก
ได้ก็หั่นให้เสร็จก่อน
เป็นคนชอบกินหมูสามชั้นกันไหม
ไม่ในความเป็นจริง
จริงๆไม่ จริงๆไม่กิน
ไม่ชอบเลย
แต่ถ้าทอดจนกรอบ
แบบไม่เลี่ยนอ่ะ
กิน
หมูสามชั้นเนี่ยคือนานๆกินทีได้แต่ว่าถ้ากินบ่อยๆเนี่ยคอเลสเตอรอลมันจะสูงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยควบคุมมันพอสมควร
ควบคุมด้วยอะไรคะ
ก็ทาน CMF a t a c i a Protein Complex เข้าไปแต่ตอนนี้เนี่ยเขามีแบบCMF สีเหลืองป้องกันไม่ให้คอเลสเตอรอลสูง
ดูนะเวลาหั่นเนี่ยเธอสไลด์ลงไปเลยทีเดียวจบ
ทำไมมันมีผลอะไรมันขาดเหมือนกันไหมกับการ
มันก็ทำให้แบบไม่สไลด์เหมือนเวลาเธอกินโอมากาเสะแล้วปลาจิ๊จ๊ะจ๊ะมันก็ไม่คมมันไม่ขาด
มันไม่เหมือนกันอันเนี้ยที่มันไม่ขาดแต่เพราะมีดมันไม่คม
ก็ใช่ไงก็ถ้าเธอหั่นแบบฉันนะมันก็จะขาดง่ายขึ้นเธอจะไม่จึกจักจึกจักเธอจะอย่างนี้
อ่ะ
ทีเดียวไม่ใช่ ไม่ขายสักทีไม่ขายสักที
แล้วมันมีผลต่อความอร่อยอะไรไหม
มีผลกับอารมณ์คุณเนี่ย
มันไม่เกี่ยว อ่ะทีนี้เราได้ชิ้นหมูที่ประมาณนี้แล้วแล้วไงต่อ
แล้วก็เอาพริกแกงใส่เข้าไป
ซึ่งพริกแกงก็ใส่หมดนี้เลยปะ
มันประมาณแบบครึ่งหนึ่งของถุงอะประมาณ50กรัมอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วก็เอาซอสฝาเขียวอะประมาณ2ช้อนโต๊ะ
สูตรนี้คือเอามาจากไหน
ก็ดูเขานู่นนั่นนี่
อินเทอร์เน็ต
โซเชียลอะ
อ่า อยากให้มันถึงเครื่องหน่อยขอเพิ่มหน่อยนิดนึง
เอาอีกแล้ว คืออันเนี้ยเค็มอยู่แล้วนะคะพูดเลยยี่ห้อเนี้ยอันนั้นน้ำปลาเอากลิ่นเฉยๆสักช้อนหนึ่งอะ
อ๋อขอโทษแล้วนี้คือ ช้อนหนึ่งก็เยอะนะ
ก็นั้นก็ไม่ต้องถึงช้อนอะเอาแค่กลิ่นอะเอาแค่ป๊อ แล้วก็ขยำขยำให้แบบว่าพริกแกงมันเข้าเนื้อเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาแป้งทอดกรอบแป้งมันสำปะหลังแล้วก็น้ำเปล่าเดี๋ยวจะเอามาผสมผสมผสมแล้วก็มาชุบืนางเอามาใส่ในนี้ปุ๊บแล้วก็เอาลงไปทอด
อ ม อ่า
ระหว่างนี้เราตั้งกระทะนะเตรียมน้ำมันให้มันร้อนๆเลย
ซึ่งน้ำมันในเวลาสมมติเราจะพวกของทอดเนี่ยไม่ให้อมน้ำมันคือมันควรจะเป็นน้ำมันที่ร้อนถูกไหมมันควรจะร้อนเดือดถูกปะ
ร้อนร้อน ร้อนเดือดเหมือนอารมณ์เราคล้ายๆกัน
เออ ช่วงไหนที่มันนี่จะเดือดที่สุดเลยที่แบบส่วนใหญ่แบบอยู่ๆดีๆก็จะแบบเดือดเดือด
ช่วงที่แบบมึงกัดไม่ปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
กัดไม่ปล่อย
กัดไม่ปล่อยกัดนู่นกัดนี่แซวอะไรแบบไม่หยุดไม่หย่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวก็คิดว่าชอบไม่น่ารักหรอ
ก็ขึ้นอยู่กับว่ากัดเรื่องอะไรอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอาใบโหระพามาซอยซิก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 แล้วมาอยู่ในนี้ไหนลองซอยสิ เอามาแบบเหมือนมาวางทับกันแล้วก็เหมือนม้วนเพื่อที่เราจะได้แบบ
อ่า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 ฮะอ่าฮะอ่าฮะ
หั่นได้นึกออกใช่ไหม คือแบบเวลายืนอ่ะทำไมต้องยืนแบบเนี้ย
ไอ้ก็ยืนอยู่แล้วอยู่ที่ปกติคือทำไมอยู่ต้องมา
ก็ถ้าสมมติว่ามันเป็นรายการที่มี2คนน่ะก็ลองให้พื้นที่กับอีกคนนึงอยู่ไหมไม่ใช่ยืนอย่างนี้ไข่ใหญ่มากเลยเหรอต้องยืนแหกขนาดนี้
อืม
คือยืนอย่างนี้ตลอดเวลาคนก็ยืนแค่นี้ก็พอแล้วใช้พื้นที่อะไรนักหนา
อืม
เฮ้ออะไรก็ไข่ใหญ่เหรอ
นี่ใหญ่
ไข่น่ารัก
จริงๆเราใช้ใบมะกรูดได้ไหม
ใบมะกรูดก็ได้คือไปดูคู่หนึ่งเขาอะบอกว่าเขาใช้ใบโหระพาแล้วกลิ่นมันจะขึ้นกว่าแล้วไอ้บ้านเนี้ยก็ชอบอะไรกลิ่นแรงๆเนี่ย
ใส่เลยใช่ไหม
เย่ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้แล้วเราก็เทลงไปในนี้ใช่ไหมโอเคต่อไปเราก็จะเอา
คุยกับใครเมื่อกี้ถามใคร
ถามผู้รู้อันนี้คือเป็นแป้งทอดกรอบอันนี้เป็นแป้งมันสำปะหลังประมาณ 70กรัมอันนี้ก็ประมาณ20กรัม
อ่า 70 อืม
อันนี้ก็เป็นน้ำเปล่า120 ml แล้วมันนี่
อันนี้มันมีน้ำปลาอยู่แต่ไม่เป็นไรใช่ไหม
คน ไม่เป็นไรหรอกมันก็รวมๆกัน
เมนูนี้ง่ายเนาะ
ง่าย
อืม
อะไรที่แบบจะเป็นกับแก้มมันต้องง่ายๆบางทีเราแบบต้องมาละ
มันต้องรวดเร็ว
มันต้องรวดเร็วถ้าไม่
คืออย่าไปพิธีรีตองมากใช่
นี่คือพยายามทำช้าที่สุดแล้วเดี๋ยว
ใช่สมมุติถ้าว่าเร่งมากเนี่ยถ้าสมมติว่ามันเป็นเมนูง่ายเนี่ยสมมติว่าเอาแบบเร็วๆเลยนะเนี่ยหมักแค่เนี้ยเอาไปเสิร์ฟได้แล้วเสิร์ฟงี้เลย
อันนี้ก็ง่ายไปง่ายไป
อันเนี้ยคือเร็วเลย
อ่ะพอ เสร็จแล้วเราก็เทลงไปในนี้ เทไปแล้วเราก็ หมักอีกทีหนึ่งให้มันเข้าเนื้อรับรองเด็ดแน่แม่จ๋า อ่ะพอเข้าที่แล้วบางคนเขาก็จะทิ้งไว้หน่อยนึงเพื่อให้แบบมันเข้าเนื้อแต่เราไม่ต้องเราทอดเลย
เอาทีละนิดนะทีละนิด
โอ้โหดูแบบดูแรงมากเดือดสุดๆเดือดแบบเดือดไปหรือเปล่า
อร่อย ใส่ไปเยอะๆเลยลูก
ก็เนี้ยใส่อยู่
ซึ่งอันนี้เราก็เบาไฟนิดนึงเนาะแล้วก็ปล่อยให้เขา
ปล่อยให้เขาทำอะไรของเขาไป
ทีนี้ที่มันน้ำมันมันเป็นสีๆแบบนี้เพราะมันเป็นพริกแกงถ้าแบบทอดธรรมดาน้ำมันมันก็จะไม่ได้เปลี่ยนสีอะไรมากมาย
กลิ่นหอมมาก
อันนี้จับกระทะหน่อย
แล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามันสุกแล้ว
มันแป๊บเดียวจริงๆมันก็สุก แต่เพียงแต่ว่าเราอยากให้มันกรอบๆอะแต่ปกติอะจะแบบว่าจะทอดแบบก็ทอดเลยไม่เคยที่จะแบบชุบกับเครื่องแกงก่อน
โอเค ก็มี อ่ะก็มันถึงได้มีอะไรขึ้นมาไงคะ
นี่พอมันชุบเครื่องแกงมันน่าจะอร่อยขึ้นกลิ่นหอมแบบเครื่องแกงขึ้นมาเลยอ่ะมันไม่ใช่แค่ทอดอย่างเดียวนะ
พอแล้วปะ
โอเคน่าจะได้แล้ว
ต้องการให้ทำแบบนี้
แป๊บเดียวแป๊บเดียวไว้ทีเดียวได้ไหม
ไม่มันเลอะเทอะ ต้องการให้วางอย่างนี้เพื่อมันจะได้อยู่ตรงนี้ไม่ใช่อยู่ ไม่งั้นจะเอามาทำไม ทำไมมันเป็นอะไรฮะ
แม่ตีหนูทำไมลูกไอ้ตีแม่ตีหนูทำไมลูก เฮ้ยหอมเลยนะหอมเครื่องแกงนะมี่
โอ้
หอมเลยอ่ะ
เฮ้ยก็ไม่ได้แย่นะ
รสชาติดีอยู่นะ
อ่ะกินไปแล้วเหรอ
คือ รู้สึกว่ามันอร่อยพอมันเครื่องแกงอ่ะ
อืม
อืม
อร่อยดีนะ
โอเคเลยอร่อย
Mission Complete
ทำง่ายด้วย5 นาทีอะอยู่เลย
ก็ไม่แป๊บนะ
ไม่แป๊บหรอกอย่าทำเลย
แต่มันกินเพลินดีอ่ะนี่เราหิวหรืออะไรอ่ะ
ไม่มันอร่อยคือพวกของทอดอ่ะข้อดีคือพอมันเค็มๆมันอร่อย
อืม
ยิ่งมีเครื่องแกงเข้าไปเผ็ดเข้าไปอ่ะ
อืมนี่อ่ะ
ถ้าบางคนที่ไม่ได้จะเอาเครื่องแกงก็แค่ชุบแป้งทอดธรรมดาเลยจบเลย
ความกรอบ มันก็ไม่มีอะไรเฉยๆอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
หมูสามชั้นหมักพริกแกงทอด ลองดู
อร่อย
อ่ะ
เอาจริงๆอ่ะกินแค่แป้งยังอร่อยเลยว่ะ
เออ นี่ ลองเอาไปทำดูกับแก้มจบ
อร่อย
บาย ไปหาอะไรกินกับแก้มกับแก้มหน่อย